การสร้างแบรนด์นั้นไม่ใช่การสร้างภาพอย่างที่หลายคนเข้าใจกันอย่างผิดๆ แต่เป็นเพราะว่าลูกค้าของแบรนด์แบรนด์นั้นพอได้ซื้อและได้ใช้สินค้าและบริการของแบรนด์นั้นไปแล้ว เกิดความไม่ปลื้ม ไม่ประทับใจ เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ได้นั้น ภาพไม่ตรงปกเอาเสียเลย แบรนด์บอกแบบนั้นแบบนี้แต่ก็ทำไม่ได้อย่างที่ปากพูด แบบนี้เรียกว่าแบรนด์กำลังสร้างภาพ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับแนวทางของการสร้างแบรนด์แต่อย่างใด เพราะการสร้างแบรนด์คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีเพื่อให้ลูกค้ารักแบรนด์เราตลอดไป ประสบการณ์ที่กำลังพูดถึงอยู่นั้นคือประสบการณ์แบบ 360 องศา ทั้งดีและร้ายที่แบรนด์ได้ส่งมอบให้กับลูกค้า แล้วลูกค้าเกิดความทรงจำต่อแบรนด์ในระยะยาว เราไม่สามารถสร้างแบรนด์ด้วยการเสกเวทมนต์ให้ลูกค้าหลงรักแบรนด์ได้ในระยะเวลาอันสั้นแต่ทุกคนในแบรนด์จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน อดทน อดกลั้น และมีความเพียรพยายามที่จะสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่ดีที่สุด เพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและจดจำแบรนด์ได้ในทิศทางบวก มีความเต็มใจที่จะซื้อซ้ำ บอกต่อ และปกป้องแบรนด์ได้ทุกเมื่อโดยที่แบรนด์ไม่ต้องร้องขอ สิ่งเหล่านั้นล้วนเกิดจากความรักและความภักดีที่ลูกค้ามอบให้ต่อแบรนด์อย่างแท้จริงการสร้างแบรนด์ที่ดีนั้นเจ้าของแบรนด์ไม่ควรโฟกัสแต่ในเรื่องของตัวเลขและผลกำไรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะคุณค่าที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าในบางครั้งอาจจะไม่เกิดยอดขายอย่างที่ใจเราอยากได้ แต่เป็นการช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ของเราได้อยู่อย่างยั่งยืนในระยะยาวอีกทางหนึ่ง ภาพลักษณ์ที่ดีก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัยที่ยอดเยี่ยมของแบรนด์ถ้าหากในอนาคตแบรนด์ของเราเกิดพลาดท่าเสียทีทำในสิ่งที่ผิดพลาดขึ้นมา ไม่โดนใจลูกค้า ลูกค้ามีโอกาสที่จะให้อภัยแบรนด์ให้แบรนด์ได้แก้ไขในสิ่งที่ทำผิด แต่ถ้าหากว่าแบรนด์ของเรานั้นไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมปรับปรุงในสิ่งที่ผิดให้มันถูกต้อง ไม่ยอมทำสินค้าและบริการให้ถูกใจแบบที่มาตรฐานที่เราเคยทำอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์เรานำไปสู่การเป็นแบรนด์สร้างภาพได้ในที่สุดหากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Brandfixer ได้ในทุกแพลตฟอร์ม แล้วพบกันใหม่กับ The Fixer ซ่อมเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้ภายใน 5 นาที สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ